ช็อตแรกเลยอยู่ดีน้องก็เดินไปหาทางที่พี่เอ็มอยู่น้องเดินไปเองเลยแต่ผมยังไม่ได้ไปกับน้องผมนั่งอยู่อีกที่หนึ่งตอนที่น้องกระดกอะผมยังไม่ได้ยังยังไปไม่ถึงผมไปถึงตอนที่น้องกระดกหมดแล้วแบนหนึ่ง
แอน
น้องกินเสร็จปุ๊บน้องเดินรีบไปอ้วกเลยครับผมก็เลยเดินตามน้องไปมีกล้องวงจรปิดอยู่ที่ร้านตำรวจน่าจะเก็บไว้เราเป็นหลักฐานแล้วแล้วน้องก็ไปโต๊ะที่สองตอนที่น้องเดินไปโต๊ะอะผมไม่ได้เดินไปชิดกับน้องผมจะเดินไปอีกทีตอนที่น้องแบบเหมือนแบบเขาให้ถืออ่า
ครับ
เหล้าหง กลมหนึ่งผมบอกให้แบงค์อย่ากินนะน้องกระดกเลยแต่ไม่ได้กินหมดกินประมาณถ้าคิดจริงประมาณแก้วหนึ่งแล้วเหมือนแบบเขาถือขวดเบียร์มาพี่เอ็มอ่ะมึงกินอันนี้หมดอีกเดี๋ยวกูให้อีก
อืม
น้องก็กินปุ๊บแล้วก็ถือขวดไปบอกว่าหมดแล้ว
หมดแล้ว
รอบนั้นน้องไม่ได้อ้วกแล้วก็เดินไปนั่งอยู่ตรงที่เราถ่ายรูปกันนั่งกันอยู่สักพักหนึ่งพี่เอ็มก็เดินมาจากไหนไม่รู้เดินมาปุ๊บแบงค์อ่ะมึงกินหมดนี่เดี๋ยวกู ให้อีกหมื่นนึง
นี่คือรอบที่สี่แล้วนะ
เบิร์ต ยืนยันชัดเจนใช่ไหมว่ามีการจ้างให้ดื่ม
ก็ใช่ครับ